วันนี้เราจะมาทำคลิปเซอร์ไพรส์เมียโว้ยโดนพวกพี่ยักษ์พี่แบงค์ยุเฮ้ยเมื่อไหร่จะเฟรมจะซื้อมังกี้วะบอกเลยว่าเงินเนี้ยไม่ใช่เงินกูคนเดียว
เงินใคร
เงินเมียด้วยที่จะซื้อดีมให้ตอนนั้น
อะไรวะ
เฮ้ย เขาไม่อยากตบแกต่อหน้าคนดูนะเว้ย โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรม 90 องศากันนี้ครับผมทุกคนก็สำหรับในวันนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากเลยใช่ไหมเกมวันนี้เราจะมาทำคลิปเซอร์ไพรส์เมียโว้ยก็หลังจากที่วันนั้นน่ะผมได้คุยกับพวกพี่แบงค์คุยกับพวกแบบคือเรานั่งกันคุยเลยนะแล้วก็มีแพรแล้วตอนนั้นน่ะผมนึกว่าผมเนี่ยคือตอนนั้นหมดคอนเทนต์แล้วเนาะแล้วโดนพวกนั้นยุด้วยนะไอเกมโดนพวกพี่ยักษ์พี่แบงค์ยุเฮ้ยเมื่อไหร่จะเฟรมจะซื้อมังกี้วะพวกเราก็จัดหมดแล้วว่าแบบอยากออกทริปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยตอนนั้นบอกว่าเฮ้ยผมพี่ผมยังไม่มีตังค์เพราะว่าผมมีโปรเจกต์ที่จะซื้อรถให้เมียแล้วอยู่ดีๆเนี่ยเมียก็บอกว่าเอ้าจะซื้อรถให้เขาอีกเอาจะซื้อดีมไงทีนี้ก็บอกว่าโอ้ยดีมจะซื้อมาเหรอพี่แบงค์เขาพูดนะว่าจะซื้อมาทำไมไม่ต้องซื้อหรอกเวฟก็มีทีนี้งั้นเอางี้งั้นก่อนนั้นผมขอแต่งเวฟให้เมียก่อนละกันเมียก็บอกว่าไม่เอาไม่แต่งไม่ยอมแต่งทีนี้ผมก็เลยตัดสินใจว่าเอาแล้วไม่แต่งจะทำไงวะงั้นก็เอามังกี้แทนได้ไหมเมียบอกว่างั้นเฟรมเอามังกี้ก็ได้มั้งเพราะว่าเฟรมอยากเอามาทำคอนเทนต์ใช่ไหมนั่นวันนั้นมันพูดจริงๆแล้วทีนี้ผมก็เลยกะว่าซื้อมังกี้มาแล้วที่สุพรรณจัดมาเลยแต่ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเมียจะโกรธไม่โกรธนะครับผมรถลิงเราก็มาถึงแล้วไอ้เกมนี่
รถอะไร
กูเข้าแก๊งแล้วคือบอกเลยว่าเงินเนี้ยไม่ใช่เงินกูคนเดียว
เงินใคร
เงินเมียด้วยที่จะซื้อดีมให้ตอนนั้น 20,000 กว่าบาทก็เลยเอามาอันนี้โดนมา
มาอยู่ในนี้แล้ว
82,000
โอ้โห
82,000 อันนี้พี่เขาจัดการค่าส่งแล้วใช่ไหมพี่เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนนะก็สำหรับลิงของเรานี่มาแล้วเดี๋ยวกูบอกให้นะลิงคันนี้เป็นลิง limited นะเว้ยเกม
เต็ดยังไง
ก็มีคาร์บอนด้วยไงมึงเห็นเปล่าคาร์บอนอ่ะ
โอ้แค่กันลาย
เฮ้ยโอ้โหอย่างน้อยก็มีใช่ไหมพี่พี่ส่งมาจากไหนครับพี่นี่
มาจากสุพรรณพี่
สุพรรณโอ้ยสุพรรณ
คนสุพรรณนะ
นู่นเลย สุพรรณมาต้องเน้อๆหน่อย
คาร์บอนที่ติดนี่ประมาณ120
เย้
บาท
ฮะอันไหน120 บาท
เนี่ย
เนี่ยนะ
เออ
เฮ้ยกูบอกเลยไม่ธรรมดานะเว้ยอุ้ยแต่ว่ากุญแจมันทำมาใหม่เหรอวะเกมหรือมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเหรอใช่ไหม
เนี่ย อ๋อตัวครอบไปเฉยของแต่งเอาถอดออกแม่งเลยไหมล่ะ
ตัวข้อไม่เฉย เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นนี่เดี๋ยวเราเช็คเอกสารก่อนนี่อันนี้คือเราซื้อมือสองมาโอ้ย5625เลขสวยด้วย
สวยตรงไหน
เฮ้ยมันก็สวยนะเดี๋ยวเราต้องซื้อก่อนนะหนังสือรับมอบมีอะไรบ้างอันนี้คือบอกเลยว่าผมซื้อมาสดๆเลยนะแบบว่าน้องๆขอหลายคนเลยอะว่าช่วยซื้อหน่อยแบบว่า
คือรอนานแล้วไง
นานแล้วแบบคนจะยัดเยียดกูแบบ
คือแบบว่า ไม่มีอยู่คนเดียวแบบนานแล้วเหงา
เดี๋ยวกูค่ามี
ครบมา
ครบแล้วดูเลขโครงไงวะเนี่ย
จบโอเค นี่ไง เนี่ยอยู่คอเนี่ย
อยู่คอพี่
รถปลอมไม่ต้องดูหรอก
ตรงรุ่นหมดก็ขอบคุณพี่เขานะครับผมนะที่มาส่งตรงรุ่นพี่รถ
เออ
ได้ถ่ายรูปคู่เหรอถ่ายรูปคู่ก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
รูปคู่อะ รูปแอคอะเอา
แอคก่อน
ยังหล่อฟันก็เหลืองคนเหี้ยอะไรยังเหลืองเลยเถอะ
ไอ้เหี้ย ไม่มึงพูดอย่างนี้เนี่ยไอ้เวนเฮ้ย
เกียร์ว่างเกียร์ว่างใส่เกียร์ว่างก่อน
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวเราอะจะขอเก็บสภาพเก็บทรงแต่ตอนนี้เราไปเรียกเมียเราไหม
เอาดิ
เออเมียมันจะโกรธกูวะ
ขี่ไปเรียกหน้าห้องเอ้ยเอาไปซ่อนก่อนดิบอกว่าให้เจ๊แพรมาเดี๋ยวล้อขับเสยหน้าแม่ง
อะไรนะ เอางั้นเลยเหรอ
เออดิพวกกลัวอะไรวะ
เฮ้ยระดับ
ซื้อมาทั้งที
เอางี้วางของก่อนวางของก่อน
เงินเมียซะด้วย ดูดิรถแม่งทุกคน
โอ้โห
ไหวไหมเนี่ยแม่ง
เฮ้ยไหวรถกูบอกเลยว่าไหวอันนี้คือแบบกูมีลิงแล้วอะแต่กูถามจริงทำไมต้องให้พี่ซื้อสีดำด้วย
เอ้าก็มันไม่เหมือนคนอื่นจะได้ครบสี
ใช่เหรอแต่รถแม่ง
ก็สวยดีออก
ต้องล้างเยอะเนี่ยแม่งเปิด
มีแต่เศษทราย
เ
มีแต่
ฮ้ยแต่บอกเลยว่าก็โอเคอยู่นะแต่ไมค์ดูไมค์ตัวนี้ดิทุกคนครับอันนี้ไมค์มันอยู่ที่ประมาณ
ทำไม
5,000 เห็นไหม
เห็นไหม
น่าจะเห็นอยู่นะไมค์ผมซื้อมา 5,000 นะน้องๆนะก็ตอนนี้ได้รถแล้วคือบอกเลยว่า
เออ
ครับ
ครับ
ครับ เฮ้ยขับนิ่มดีว่ะพอเป็นรถของตัวเองแล้วเดี๋ยวกูฆ่าขับเลยอ่ะ
แล้วของแต่งอ่ะ ของแต่งอ่ะมันต้องแต่งแล้วมันต้องแต่งแล้ว
กล้าขับ เฮ้ยเดี๋ยวจัดให้คือบอกเลยผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าแฟนผมจะโกรธหรือเปล่านะแต่บอกเลยว่าผมเนี่ยมีใจ
โดนเมียยึดอีกอะ
ที่จะให้
ผมว่าโดนเมียยึดแน่
เฮ้ยเมียไม่ยึดหรอกนี่รถมันมีเวฟแล้วตามจริงอ่ะผมจะซื้อดีมให้แต่ว่ามันร้องเรียกร้องจะเอาเวฟไม่ขี่
แล้วขี่ไหม เออทำมาตั้งแต่ล้อสีเนี่ย
สุดท้ายขี่ แพ้ มานี่หน่อย
เออเสียงดัง
เขามีอะไรจะเซอร์ไพรส์กันนั่นแหละเปิดแม่งเลยนรกวันนี้เขาซื้ออะไรให้แกเป็นของขวัญแต่งงาน
เอาแต่งเขาเหรอ
พ่อ เฮ้ยไม่พูดกันนะ ไปทุกคนคือแบบว่ารักเมียนะ อยากแบบอยากให้ของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับแฟน
อะไร เฟรมเว้ย
เออ
แกรออยู่ตรงนี้เลยนี่แกยืนอยู่ตรงนี้เลย
ทำไม
หลับตาด้วยเออปิดตาไว้
เอ้ยไม่ต้องลาบยืนอย่างนี้แหละ
ยืนอย่างนี้เลย
ปิดตาไว้
ยืนรอเด้อ
เขามีอะไรจะให้ดูแป๊บนึง
อะไรวะ
เสียงรถอะไรอีกแล้วอ่ะเอาเด้อ
โอ้ย
เอ๊ะ
โอ้ยอุ้ยเฮ้ยรถใครอ่ะ
อุ้ย ซื้อมาอีกแล้ว
รถใครเหรอ อุ้ยลิงดำมาแล้ว แพ้
เออเด้อเด้อเด้อเอา
เดี๋ยวนะมือนะ เฮ้ย
ยึดเลย
บอกให้ซื้ออะไรให้
เจ๊แพรลองขี่ดิยึดเลย
ไม่ตอนนี้บอกคนดูครับตอนนั้นอ่ะคือผมตกลงกันแล้ว
ว่า
ว่าจะซื้อรถอะไรกันแน่สรุปแล้วเจ๊แพรจะเอา
ไม่เขาไม่เคยพูดเฟรม
ไม่คือตอนนั้นอ่ะมึงต้องถามพี่แบงค์เลยวันนั้นไอ้เกมนั่งอยู่ใช่ไหมบอกว่าตอนนั้นอ่ะเราจะทำรถผมว่าผมจะปั้นดีมนะพี่ว่าไงดีพี่บอกว่าไม่ต้องปั้นดีมหรอกปั้นทำไมแพรมีเวฟแล้วงั้นผมมาแต่งเวฟได้ไหมล่ะไม่เอาแกไปบอกว่าไงบอกว่าเอ้ยเนี่ยเฟรมเขาไม่เอาหรอกดงดีมเขามีเวฟแล้วเขาจะขับเวฟอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายถามว่าอะไรงั้นแกเอามังกี้ไหมล่ะพูดมาช็อกเลย
อะไร ก็มีแล้วไง อืม ไม่มีใครพูด
มันนั่นแหละพูด
ไม่มี
แกเป็นคนพูดบอกว่าเนี่ยงั้นเอามังกี้แทนก็ได้นะเขาก็ไม่ว่าอะไรหรอกถ้าเฟรมจะมาทำคอนเทนต์
อ้าวไม่มี เอามั่วมั่วมั่วเอาแถแถดูแถแถ เออดิแถแถแถ
เขาไม่ได้พูดเฟรมอย่ามา
เออ
ยิ้มน้อยยิ้ม
มั่ว
เออโน
ใหญ่เลยวะทุกคนกูบอกเลยว่า ชอบแน่นอน
ชอบไหมพูดเล่นน่ะแล้วซื้อจริงเหรอ
โอ้ แผลแทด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 
เอา ก็ซื้อจริงก็เนี่ยแกคิดดูทั้งไอ้เกมทั้งพี่ยักษ์ทั้งพี่แบงค์ขิงอยู่นั่นแหละเขาก็เลยจัดมาให้เลยจะเอาไปแดกเขาซะหน่อยเนี่ย
เท่าไหร่เท่าไหร่
ตามจริงแล้วก็ประมาณ
แสนกว่าบาท
6-7 หมื่น
ไม่จริง ไม่จริง
มันราคานั่นแหละ
เท่าไหร่พูดมา
มันประมาณ100,000แต่ว่าเขาซื้อมือสองมาประมาณ82,000แต่แบบโลมันแค่5,000สภาพมันก็ดีใช่ไหมเกมมาดูสภาพมันก็สวยแต่ว่าเบาะนี่เดี๋ยวต้องล้างใหม่อะไรใหม่ใช่ไหมเกมดูเลยมึง
82,000
มัน
เข้ามาดูใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวมึงเข้ามาเดี๋ยวมึงกลัวอะไรเนี่ย
ผมดู ไม่ ซูมระยะไกลแล้วแบบ
มึง แต่
คันนี้นะวิเคราะห์แล้วก็ไม่แรงอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหมันยังไม่ได้ทันบวกเลยเอางี้แพรนี่รีโมทมีครบเชิญครับเชิญเมียลองขับดูเลย
อืม ไม่
เมีย
ลองก่อน
ขับไม่เป็น
ขับรถ คลัสเป็นเหรอ
ขับไม่เป็น
ลองดูก่อน
ไม่เอาขับไม่เป็นโอ้ย
แกขับเป็นแต่แกไม่ขับเว้ยแพร
ไม่ขับยังไง
เอาแกขึ้นซ้อนนั่งก่อนอะ
ไม่มันเหมือนดีมทั่วไปไหม
เหมือนดีมไหนเหมือนรถทั่วไปไหมก็กำคลัตช์หน่อยตบเกียร์
ขับไม่เป็นเธอขับไม่เป็นขับคัน
เอาอย่างนี้แกนั่งหน้าเดี๋ยวเขานั่งหลังเอาไปเดี๋ยวสอนขับไม่จะกลัวอะไรเนี่ยเอาขึ้นฮึบ
ไม่อะ โอ้ย
อุ้ยโห
มันร้อนท่ออะเฟรม
โอ้โหอุ้ยข่าวโบ๊ะเลยนะฮึบเย้ต้องนั่งอย่างนี้แหละนี่เราต้องนั่งอย่างนี้เอ้
โอ้ย
จะรอดไหมเนี่ยอ๋อโหย่างแบนเลย
ยอุ้ย อ่ะแล้วทีนี้ แกใส่เกียร์แกกำเกียร์กำคลัตช์กำเกียร์
ไหนอะเกียร์
อ่ะโอ้โหกูต้องมาสอนขับใช่ไหมในเกม
เอาก็เขาบอกขี่ไม่เป็น
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยลืมโอ้ย
เฮ้ย
นี่ตบดาเมแล้วนะ
เออ
แพ้แล้วแกใส่เกียร์ทำไมอย่าเพิ่งใส่เกียร์สิ
เขาไม่ได้ใส่อะไรเลย
เนี่ยเกียร์ว่าง นี่ทีนี้เนี่ยทุกคนผู้หญิงขับเบาะมากอ่ะขาไว้ตรงนี้อ่ะเหยียบเบรก
เหยียบเบรก
เหยียบเบรกอันนี้เหยียบเกียร์อ่ะกำคลัตช์ก่อน กำคลัตช์เหยียบเกียร์ค่อยๆไปนะ ค่อยๆค่อยๆปล่อยคลัตช์ค่อยๆปล่อยคลัตช์
ไปยังไง
ปล่อยคลัตช์เติมคันเร่ง
ปล่อยคลัตช์เติมคันเร่งเบาๆนะ
เติมคันเร่งเบา
รถกูจะไปรอดไหมเนี่ย
ๆแล้วเขาเบรกตีนอยู่อะ
ก็ปล่อยเบรกตีดิ
ก็ปล่อยดิเหยียบเบรกไว้ไหม
มาปล่อย
ไม่เอาอะกลัว โอ้ยอ้วน
เฮ้ยได้อยู่เกม เอ๊ะ ทำไมเมียกูขับรถไม่เป็นวะเนี่ย
อ้วนยาเฟรมเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวงาน ตบหน้าหันเลยนี่
นานนานนานป่าแม่งกลัวเมียนี่มา
อย่างนี้นะโอเค
เออ
คือบอกเลยว่าชอบไหมที่รัก
เออ
ไม่ชอบ
จับรถก่อนเอ้าทำไมที่รักไม่ชอบล่ะเฮ้ย
ไม่ใช่แนว
ไม่ใช่แนวเหรองั้นเอางี้ดีไม่ต้องซื้อละขับคันเดียวกันเลยแหละ
ไม่
เอาทำไมล่ะแพ้
เออเน
แกเขาไม่อยากตบแกต่อหน้าคนดูนะเว้ย
มา
ขอไม่
มาสิ
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอก
เอาสิ
เล่น
เอาสิ
โอ้หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นเอาง่ายๆเลยคือเนี่ยก็อันนี้เป็นของขวัญให้แก คือตอนนั้นน่ะทุกแกบอกแกรอดีมากแต่ว่าดีมันก็แกเป็นคนพูดเองไปถามพี่ผมพี่แบงค์ไปถามพี่ยักษ์ไปถามไอ้เกดได้เลยเป็นคนพูดเอง
ไม่ ไม่ต้องถามใครทั้งนั้นแหละ เงียบปาก
เงียบปากซะ
ทำไมไม่เงียบทำไมเหรอ เฮ้ยเฮ้ย แม่ง damage
ไม่ตบให้เสียมือหรอก
ทำไมไม่ตบไม่เสียมือ
ตีนก็มี
แย้งมีจริงเหรอไหนเอาเข้าที่หน้าสิเนี่ยอย่าทำร้ายรถ แพ้อย่ามาทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ถีบป่าดีกว่า
เออถีบรถนะถีบเฟรมดีกว่า
เอาถีบเลยว่าแล้ว
เออเอาดิ
ไม่
ยิ้มทำไมยิ้มทำไม เฮ้ย แพ้บอกไม่ฟังเลยโอ๊ย
บอกไม่ฟังเลยบอกไม่ฟังเลยนั่นแหละนั่นแหละซื้อจังซื้อจัง
นั่น โอ้ย ทำก็หน่อยยังจะโดนอีก
โอ๊ยโว้ย
อันสุดท้ายนะ
อืม
เอ
เออ
อก็นั่นแหละเอามาทำคลิป
เอออะไรเอออะไร คำสุดท้ายเหรอคำสุดท้ายเหรอ
ไม่สุดท้ายเดี๋ยวเผื่อเขาเปลี่ยนอีก เอางี้แกบอกคนดูไปดิว่าแกจะเอาดีสรุปจะเอาดีไม่เอาดีม
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วเห็นไหมไม่เอาแล้ว
ไม่มีตังค์
ก็มันไม่มีที่จอดแล้วเนี่ยจะเอาอะไรอีก
โอเคครับทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแพ้คุยเดี๋ยวแม่งเป็นไข่ดันหมดตีไว้เนี่ยไข่นั่นแหละอ๋อรักไหมรักไหมรักเขาไหมเอาก็คันนี้ไงเดี๋ยวจะปั้นให้สวยๆเลย
โดนเหรอ
ไม่
ทำไมถึงไม่วะแพ้ไม่พูดอย่างนี้นะฮะซื้อให้เนี่ยเอาไหมอันนี้คือซื้อจริงๆนะไอ้เกม
โอ้ซื้อจริงอะไม่ซื้อมันจะมาจอดอยู่นี่เลย
นี่ซื้อจริงๆเลยนะไม่ได้หลอกเหมือนตอนนั้นนะอันนี้คือซื้อจริงๆเลยซื้อจริงๆเลยสุดท้ายทุกคนเชื่อผมเดี๋ยวเขาก็รักเองถ้ารถมันสวยอ่ะเดี๋ยวจัดให้คันนี้ของเต็มยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้วเอ้ยกอดกอด
อย่า พอแล้ว
จื้อ
คลิปได้แล้ว
โอเคทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยวันนี้ไปแล้วยินดีแอปในเกมทางล่างด้วยนะเกมอยากจะแบบฟันศอก
ตบไปทิ้งปิดคลิป
อย่าเผลอนะ เผลอนะคันนี้คอยดู